ไงครับโจ
ดราม่า ที่เกิดขึ้นหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
เล่าเหตุการณ์หน่อยตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าจะเคลียร์กินข้าวกันแล้วก็ โดนสะบัดบ๊อบอะประจักษ์ชัยปฏิเสธการเจอเหรอ
ผมก็ไม่ว่างครับขออนุญาตนะครับ
อุ้ย
อืม
พอดีพี่เคทักหาผมพอดีผมก็มีงานอยู่
อืม
นะครับไม่เป็นไรครับผมโอ้ตอนนี้เช้า กลางกลางวันมีงานกลางคืนก็มีงานครับ
อืม
ให้ให้บอสโจได้เล่าเท้าความหน่อยเหตุการณ์ตั้งแต่แรกเริ่มเลยที่น้องมาลาวงไปน้องอะครับ
อืม
คือ ผมไม่อยากพูดอีกครับผมอยากให้มัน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 จบไปดีกว่าครับเรื่องสลับแบบนี้เนาะเพราะว่าเรา นะครับไม่อยากขอพูดประเด็นเรื่องนี้ครับ
อืมอ่ะคือเอาง่ายๆสรุปนะคือตอนนี้พ่อกับทางอีกฝั่งหนึ่งได้มีการพูดคุยกัน ไหมหรือหาข้อตกลง
ผมพูดใน เฟซบุ๊ก ผมแล้วนะครับคือขอแบบ เรื่องสำหรับเรื่องนี้นะครับขอยุติไว้ดีกว่าเรื่องนี้เราก็ทำงานของเราไปดีกว่าไม่อยากโฟกัสมาที่เรื่องนี้นะครับโดยแท้จริงแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหา
อืม อืม อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ทะเลาะ
อืม
นะครับ ไม่ได้มี ในส่วนที่จะต้องมาแบบ คิดเกี่ยวกับ เรื่องนี้ให้ต้องตัวเองที่ต้องมาต้องปวดหัวหรือต้องอะไรเพราะว่าผมมีงานเยอะนะครับอยู่วงทำงานวงอยู่บ้านก็ทั้งรถแห่ทั้งรถแห่สองคัน อ่าทั้งสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกทั้งเรื่องค่ายเพลงทั้งเรื่องทำเพลงแต่ละวันนี้แทบจะไม่ได้พักผ่อนพักผ่อนน้อยแล้วไม่อยากให้มาต้องโฟกัสเรื่องตรงนี้ครับ
อืมตัวพี่โจเองเข้าใจตัวอ่าตาประจักษ์ชัยเข้าใจแฟนคลับบางคนเขาไม่เข้าใจพี่โจอยากจะบอกอะไรกับ
มีอะไรอยากจะบอก
แฟนๆบ้างไหมคะบางคน
อยากจะบอกแฟนๆ นะครับก็คือ ในส่วนบริบทของสาวน้อยเพชรแพงนะครับเราก็อยู่ในอาณาจักรของเรา
อืม
นะครับผมไม่ฝากบอกดีกว่านะครับผมพูดเฉพาะเรื่องผมดีกว่านะครับฝากพี่น้องมาเมืองสาวน้อยแพงมวลอย่างเดียวครับ มวลอย่างเดียวเตยเสด็จอย่างเดียว นะครับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานครับว่าจ้างได้ครับนี่แหละ ครับแต่เรื่องเงินผมไม่พูดดีกว่า นะครับแฟนๆ แฟนๆทุกคนมันมีสิทธิ์ที่จะตัดสิน ได้แต่ละคนแฟนๆก็นั่นแหละนะครับเรื่องไหนทุกวันนี้โลกโซเชียลแฟนๆก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าอะไรเป็นแบบไหนก็ตัดสินใครจะว่าให้ผมก็ว่าไปใครจะอะไรยังไงก็ใครจะชื่นชมผมก็ต้องขอบคุณ
อืม
นะครับ
แล้วตอนนี้ก็คือปล่อยผ่านเดินหน้าในการทำผลงานผลิตผลงานอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเรื่องนี้ตั้งแต่แรกๆถ้าใครไล่ตามไทม์ไลน์ของผม มันก็ไม่มีอะไรนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรให้ใคร
อืม
นะครับผมก็อยู่ใน สื่อของผมอยู่แล้วในสื่อซึ่งนะครับช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งผมมีคนติดตามอยู่สองสองล้านสี่แสนคนเราก็ไม่ได้ใช้สื่อของช่องสาวน้อยเพชรแพงไปบิดเบียนข้อมูลหรือไปพูดให้ร้ายใครเพื่อจะให้มันภาพออกมาไม่ดีไม่มี ครับไม่เคยคิดแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการนะครับไม่เคยพูดยกตรงผมท่านให้ใครนะครับมีแต่ชื่นชมกันเรามาช่วยสืบสานสร้างงานศิลป์ด้วยกัน สร้างงานศิลปะ นะครับด้วยกันนะครับผมมีพันธมิตรแทบทุกค่ายแหละครับเพื่อนพ้องน้องพี่แล้วก็ไม่ได้ไปทะเลาะกับใครและไม่ต้องการที่จะทะเลาะกับใครด้วย
อืม
ผมคนทำมาหากินครับ
ค่ะกับเหตุการณ์นี้มันอืมอืม
พ่อแม่ก็ นะครับเลี้ยงน้ำพอก็น้ำพูดแหละครับสารต่อจากพ่อแม่แล้วก็ไม่ต้องการทะเลาะยิ่งกับว่าทะเลาะมันมันไม่ดีอยู่แล้ว
ของเราอย่างไรบ้างคะกับเหตุการณ์นี้ครับพี่โจค่ะ
กระทบกับวงไหม ผมว่าคงไม่มีไม่กระทบหรอกมั้ง
อืม
เพราะว่าถ้าคนติดตามว่าที่ไปที่มาอะไรยังไง มันไม่ได้ไม่ได้มีส่วนที่กระทบครับเพราะว่าศิลปินของผมอะนะครับกับน้องที่ออกมาแล้ว เราไม่ได้ โชว์น้องอะไรมากมายอย่างเงี้ยเพราะน้องอยู่ในช่วงฝึกหัดอยู่
อ๋อ อ๋อ
ครับมันก็เลยน้องยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าคือเรามองว่าน้องความสามารถยังยังยังไม่ถึงที่ ในการทำเพลงหรือใน
ทำอืม
ให้น้องอยู่ในช่วงเพาะบ่มอยู่ฮะ
ค่ะ
เราก็เลยแต่น้องได้ลาเราก็ไม่เป็นไร
อืมอืม
นะครับคนอื่นที่มีอีกเยอะอยู่ในวงที่กำลังเรากำลังจับตานะครับ
อืมอืม
หลังหลังจากนี้เวลาที่เราเอ่อเปิดออดิชั่นเรารับศิลปินคือ
จะต้องสกรีนมากขึ้นไหมคะ
พ่อคิดว่าน่าจะต้องแบบสกรีนแล้วเซ็นสัญญาเลยไหมหรือว่าก็คือจะแบบ
แต่ละคนมันจะแตกต่างกันครับเพราะว่าคือเข้ามาแล้วบางคนที่เราคิดว่าอันนี้ความคิดเรานะยังไม่เซ็นสัญญาเพราะว่าคือเราเราแฟร์ๆก็คือเราดูใจกันไปก่อนไง
อืม
อันดับแรกก็คือพ่อรับไว้คือรับไว้เพื่อให้เขาได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์
อืม
โดยโดยไม่ต้องว่าเข้ามาแล้วต้องเซ็นสัญญาเลย
อืม
ค่ะ
เราเอาใจวัดใจใจ
อืม
อืม
แลกใจกันไปก่อนถ้าเขาอยู่ได้อ่าเราก็ให้พร้อมเซ็นหรือวันไหนที่
เรารับศิลปินคือ
จะต้องสกรีนมากขึ้นไหมคะ
พ่อคิดว่าน่าจะต้องแบบสกรีนแล้วเซ็นสัญญาเลยไหมหรือว่าก็คือจะแบบ
แต่ละคนมันจะแตกต่างกันครับเพราะว่าคือเข้ามาแล้วบางคนที่เราคิดว่าอันนี้ความคิดเรานะยังไม่เซ็นสัญญาเพราะว่าคือเราเราแฟร์ๆก็คือเราดูใจกันไปก่อนไง
อืม
อันดับแรกก็คือพ่อรับไว้คือรับไว้เพื่อให้เขาได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับประสบการณ์
อืม
โดยโดยไม่ต้องว่าเข้ามาแล้วต้องเซ็นสัญญาเลย
อืม
ค่ะ
เราเอาใจวัดใจใจแลกใจกันไปก่อนถ้าเขาอยู่ได้อ่าเราก็ให้พร้อมเซ็นหรือวันไหนที่เรามองแล้วอ้าวเด็กคนนี้มีสมมติว่ามีอยู่ห้าคนเนี่ยมาอยู่กับเราเนี่ยให้เขาได้ฝึกฝนประสบการณ์อยู่ถ้าเขามีใจสู้กับเราถ้าวันเวลาที่ที่เขาเก่งแล้ววันเวลาจะเป็นตัวจัดสรรเองครับ
อืม ค่ะอืม
อืม
เราก็มาคุยกันสมมติว่าจะทำเพลงแล้วเราก็จะมานั่งคุยกันเรื่องสัญญากันอย่างนั้นอย่างนี้สลับค่ายเพลงแต่ว่าอยู่วงศิลปินมีมีมีสัญญากันทุกคนอยู่แล้วแต่ว่ามีบางคนที่เด็กที่เรารับมาใหม่
อืม
ครับก็จะแบบ ดูใจกัน
อืมณตอนนี้เด็กที่มาใหม่มีประมาณกี่คนครับที่แบบว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่โจครับ
อืม เราไม่ได้เซ็น
มีอยู่ครับสามสี่ห้าคนอยู่วันก่อนที่ประชุมกันก็ยกมืออยู่สี่ห้าคนอยู่
อ๋อ
นะครับน้องที่มาใหม่รุ่นรุ่นหลังๆยังไม่ได้เซ็นเหมือนกัน
อืม
ครับ
มีการเปิดใจกับน้องๆเอ่อลูกๆในวงไหมครับสำหรับ
เปิดใจครับผมเปิดใจครับแล้วก็พูดคือ เดี๋ยวถึงวันเวลาคนไหนอยู่ไม่ได้ก็ยกมือบอกพ่อเลย
อืม
พ่อพร้อมที่จะแบบคนไหนจะไปอยู่ตรงไหนผม สนับสนุน
อืม
นะครับบอกเลยว่าพร้อมที่จะสนับสนุนด้วย
อืม
นะครับ
แสดงว่าเกิดเหตุการณ์มานี่โจก็ประชุมน้องๆลูกวงทุกคน
แต่ก่อนแต่ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ก็คุยกันมาเรื่อยอยู่นะ
ประชุมอยู่แล้วอืม
นะครับแต่ว่าขอให้พูดกับพ่อตรงๆแค่นั้นใครจะอะไรยังไงแต่ว่าคนไหนมีสัญญาแล้วก็ต้องให้ทำตามสัญญาเพราะว่าก่อนทำสัญญาเนี่ยต้องพูดกับใจตัวเองอยู่แล้ว
อืม
อืม
ว่า ตัวเองจะตกลงไหมสมมติว่าเราตกลงกันว่าสัญญากี่ปีกี่ปีแล้วเงื่อนไขอะไรต่างๆอ่านก่อนเซ็นสัญญาให้ดีนะลูกๆทุกคนค่อยตัดสินใจ
อืม
เซ็นสัญญา
อืม
อย่างในเรื่องสัญญาคือพ่อบอกว่าเจนใหม่ๆยังไม่ได้เซ็นอย่างน้องอุ้งอิงได้เซ็นไหมครับกลัวเขาจะ ไปจากสาวน้อยไหมครับ
องค์อิงก็คือสัญญาห้าปีนะครับสำหรับลูกตรงนั้น
อ๋อ
ครับตอนที่มาใหม่ๆองค์อิงเซ็นวันที่ วันที่หลังจากที่ที่อยู่บนเวทีแล้วแค่วันสองวันเองเลยนะมาตกลงลุยงานกันเลย
มา
ครับ
อืม
ศิลปินทุกคนที่สัญญาเท่ากันไหมคะ
ไม่ครับแตกต่างกันนะครับแต่บางคนสี่ปีห้าปีแปดปีเก้าปีแล้วแต่ตามความเหมาะสมที่เราคิดไว้ว่า
เราเป็นคนเสนอให้เขาตรงนี้
ใช่ครับพูดคุยกันครับเอาลูกสมอย่างโซเฟียเนี่ยอย่างฮักแพงอย่างนี้แปดปีเก้าปีเราดูว่าคือเราพ่อบ่มไว้คือ ให้เขาประมาณ โตขึ้นประมาณนี้
อืม
อ่าน่าจะ ประมาณนี้ ครับ
ถ้าเราไม่
ให้เขาได้เรียนรู้อยู่ประมาณ สองสาม ปีอย่างเงี้ยยังยังไม่เร่งให้เขาที่แบบ คือเด็กเขา อายุไม่เยอะอย่างเงี้ย
อืม
เรารออีก สามสี่ ปีอย่างเงี้ยค่อยจะแบบปังอย่างเงี้ยอันนี้เรามาอยู่ในการเรียนรู้อยู่ครับ
ครับ
อืม
ไม่ใช่ว่ามาแล้วแบบ จะปังปังปังมันคงไปไม่ใช่มันต้องใช้เวลาเพาะบ่ม
แต่ก็จะเดินทางไปทัวร์ด้วยกันตลอด
ใช่ครับไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับวงใหญ่ไปเรื่อยๆครับ
เก็บประสบการณ์ อืม
พ่อค่ะกับประเด็นที่ว่าพอน้องได้ออกจากวงไปเนาะก็มันมีเรื่องในเรื่องของการที่จะแบบจะขอใช้ชื่อเดิมบ้างหรือว่าจะมีการเปลี่ยนชื่ออันนี้พ่อ
โอเคไหม
เห็นยังไงบ้างยังไงคะ
ผมไม่ติดครับ
ติดเพราะโจตั้งเองใช่ไหม
ผมไม่ติดครับ ผมตั้งเองครับแต่ว่าน้องจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่ลูกเลยครับ
อืม
ครับ
ก็คือพ่ออนุญาตถ้าเกิดน้องจะใช้ชื่อเดิม
ครับยังไงก็ยินดีอยู่เหมือนเดิม นะครับยังไงใจผมก็ยินดีอยู่เหมือนเดิมยินดีกับลูกๆที่ออกไปหรือรุ่นก่อนๆที่เราก็ยินดี นะครับไม่มีปัญหาที่จะมาทะเลาะอะไรใครได้ดีก็ดีใจด้วยนะครับแต่ว่าคนไหนไปแบบเออยังก็ต้องปรับตัวเองเรียนรู้ตัวเองให้เก่งให้อะไรขึ้นนะครับถือว่าในส่วนหนึ่งก็ เรายังมาอยู่ในบ้านสาวน้อยเพชรแพง
อืม
เวลาห่วงหนึ่งยังมาใช้ชีวิตร่วมกัน
ถือว่าเจอปัญหาหนักไหมครับตั้งแต่ต้นปีทั้ง เรื่องของการไปแสดงที่ศรีสะเกษ จนมาเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะดราม่าหนัก
ไม่หนักหรอกครับแก้แก้ปัญหาไป นะครับเพราะว่าเรายังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องสู้ไปกับโชคชะตาบางครั้งเหนื่อยบ้าง ท้อบ้าง นะครับเจอปัญหาบ้างก็แก้ปัญหากันไปเพราะว่าเราทำงานทุกวันเรามีงานทุกวันมันก็ต้องเจอปัญหาทุกวันแต่เราค่อยๆแก้ไปครับ
อุ้งอิงให้กำลังใจพ่อยังไงบ้างคะอุ้งอิง
ต่อไป
ลูกสาว
ครับ
แบบ
ก็พูดคุยกันแต่ว่าสำหรับลูกๆเรื่องเรื่องแบบนี้ก็คือลูกๆทุกคนแหละครับให้กำลังใจพ่อแต่ว่าขอเป็นเป็นทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองซะ
อ่า
เดี๋ยวเรื่องใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวพ่อเคลียร์เองหรือทีมผู้บริหารจัดการเอง ครับให้ลูกๆทุกคนไม่ต้องมาคิดอะไรกับเรื่องแบบนี้
โอเคครับโอเคครับเรียบร้อยครับบอส